ทำให้ผมชอบเรื่องกำลังภายในโอ้ยว้าวอะไรว้าอะไรอย่างเงี้ยครับเชื่อเพื่อนคุยกันเรื่องหนังไทยรู้ว่าเรื่องอะไรองค์บากแต่ผมรู้สึกว่าองค์บากเนี่ยมีซอฟต์พาวเวอร์ชัดผมน่าจะอยากจะฤาษีบทยาเด็กตอนนั้น
ชัดชัด โอเคครับสวัสดีครับคุณบิ๊กครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่โอ
อ่าเดี๋ยววันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องสิบหนังที่คุณบิ๊กชอบนะครับและจำไม่ลืมเลยนะฮะ
อ้าวสิบเหรอผมหกได้ไหมโจทย์มาเจ็ดแปดประมาณนี้
สิบครับสิบ ง่ายๆครับยังไงก็ได้ โอเคงั้นเริ่มที่เรื่องแรกเลยครับเรื่องอะไรครับ
เรื่องแรกนะครับคือต้องบอกก่อนว่าอิทธิพลการดูหนังผมจะมาจากคุณพ่อครับคุณพ่อผมมีงานอดิเรกชอบดูหนังเขาก็จะมีแบบแผ่นซีดีอะไรเงี้ยเก็บไว้เต็มไปหมดเลยชื่อว่า Contact ครับผมมันเป็นนวนิยายของคาร์ลเซแกนครับ
อืม
ซึ่งมันเป็นเรื่องที่โจดี้ฟอสเตอร์เนี่ยแสดงผู้หญิงคนเนี้ยเขาชอบแบบฟังเสียงคลื่นวิทยุครับจากนอกโลก คราวเนี้ยก็มีอยู่วันหนึ่งครับเขาได้ยินเสียง จากนอกโลกครับซึ่งอาจจะเป็นการส่งสัญญาณจากเอเลี่ยนมาตัวรัฐบาลเนี่ยครับเข้ามาให้ความสนใจในขณะที่ตอนแรกเนี่ย ทุกคนมองโบหมดเลยมองโบหมดคิดว่าเพอร์เจอร์แบบเออแบบผู้หญิงคนนี้เพอร์เจอร์ว่ะนึกออกไหมครับแบบการจริงจังของเขาการที่เขาแบบชอบฟังเสียงคลื่นวิทยุหรืออะไรเงี้ยทุกคนแบบไม่ไม่ได้ให้การสนับสนุนผมชอบความแข็งแกร่งของผู้หญิงคนนี้ครับที่แบบพยายามจะหาทุนขอทุนจนแบบมีคนแบบเล็งเห็นถึงความน่าสนใจแล้วก็อยู่ๆก็มีคลื่นสัญญาณจากเอเลี่ยนเข้ามา
อืม อืม
คราวนี้ก็มีรัฐบาลเข้ามาหวังผลประโยชน์กันนู่นนี่นั่นเต็มไปหมดเนี่ยคือความสนุกของเรื่องครับ
อืม อ
แล้วมันเปืลี่ยนชีวิตผมยังไงมันทำให้ผมสนใจเรื่องดาราศาสตร์ผมชอบฉากหนึ่งมากที่แบบว่าตอนที่เขาส่งคลื่นสัญญาณมาแล้วเขาแปลงคลื่นสัญญาณออกมาแม่งเป็นสัญลักษณ์นาซี
ม
<laughs> พี่นึกออกว่าเอเลี่ยนส่งสัญลักษณ์นาซีมาให้อะรัฐบาลแม่งหลอนเลยแบบไอ้เหี้ยจะโดนตีแล้วอะอะไรเงี้ยคือแต่จริงๆไม่ใช่ครับ
อืม อันนี้ก็เหมือนเป็นมุกมุกใช่ไหมครับ
ใช่ครับเหมือนเป็นมุกเหมือนเป็นมุกในหนังครับผม
อืมครับแล้วเรื่องที่สองครับ
ครับเรื่องที่สองอ่ะเอ่อ อันนี้จะมาฝั่งเอเชีย ครับเอ่อเป็นหนังของโจชิงฉือครับชื่อคนเล็กหมัดเทวดา
อืม อ่า
ก็เป็นหนังที่แมสที่สุดของเขาแล้วแหละผมดูหนังแทบทุกเรื่องของเขาเลยครับเรียกได้ว่ามันเป็นหนังเรื่องแรกที่ผมรู้จักเขาอย่างจริงจัง
อื ม
แล้วก็พอได้รู้จักเขาอย่างจริงจังก็เลยทำให้ผมติดตามเก็บทุกเรื่องของเขาเลยครับก็คือวันนั้นที่ผมได้รู้จักหนังเรื่องนี้มันเป็นวันที่ผมกำลังยืนเข้าแถวอยู่ในโรงเรียน
อืม
เออเด็กๆเลยก็แบบเหมือนเพื่อนๆทุกคนแม่งกำลังคุยกันเรื่องหนังเรื่องเนี้ยเรื่องคนเล็กหมัดเทวดาเออแล้วคราวเนี้ยผมก็ยืนฟังเว้ยแบบเชี่ยเรื่องอะไรวะไม่รู้เรื่องเลยอะไรเงี้ยสักพักหนึ่งเว้ยมีคุณครูอ่ะก็เดินเข้าแทรกเข้ามาเลยแทรกเข้ามาในแถวเลยแบบเอ้ยพวกเธอคุยอะไรกันน่ะนี่มันยืนเข้าแถวอยู่นะครูครับครูดูคนเล็กหมัดเทวดายังครับเฮ้ยปรากฏครูแม่งตอนแรกดุๆแม่งยิ้มเลยอ๋อเธอก็ดูมาเหรอเออสนุกจริงๆนะอ้าวกลายเป็นว่าครูครูก็
อืม อืม อืม
ชอบผมก็เลยยืนแบบเฮ้ยหนังมันเจ๋งขนาดนั้นเลยเหรอวะแม้แต่ครูอ่ะ
อืม อืม
ยังเข้ามาแบบบอกว่าสนุกอ่ะตอนแรกจะมาว่าพวกเราตำหนิพวกเราที่เราคุยกันในแถวกืลายเป็นว่าหนังมันมีพลังถึงขนาดทำทำให้ทุกคนเห็นด้วยว่ามันสนุกอะไรเงี้ยผมก็เลยอยากรู้ว่ามันเจ๋งแค่ไหนก็เลยไปดูครับเรื่องนั้นแล้วมันทำให้ผมเปลี่ยนยังไงทำให้ผมชอบเรื่องกำลังภายใน
อ ม อื ม
<laughs> ทำให้ผมชื่นชอบอะไรที่มันแบบว่าอุ้ยว้าวว้าวอะไรเงี้ยครับ
โอเคครับแล้วเรื่องที่สามเลยครับ
อ่าเรื่องที่สามนะครับผมชอบ Snatch ครับของกายริชี่ครับแล้วก็ทำให้ผมรู้ว่าเออเขาเขามี sense ตลกที่ชัดมากเลยคนเนี้ยแต่ในขณะเดียวกันก็มีความ sense sense ความเท่ความ cool ในแบบนักเลง เออผมผมชอบอะไรตรงเนี้ยครับคือเขาเขาเหมือนเป็นคู่ปรับของเควินตินเนี่ยความรู้สึกผมอะเออกายริชี่อะเขาจะสร้างหนังแบบเป็นแก๊งแก๊งอะเหมือนผมรู้สึกว่าเขาน่าจะเติบโตมาในแก๊งอังกฤษตรงนี้ก็เล่าได้ตรงนี้ก็เล่าได้ตรงนี้ก็เล่าได้เล่าได้เล่าได้แต่ทั้งหมดทั้งมวลไอ้ตรงเนี้ยที่เล่าได้ทั้งหมดอะมันมาเกี่ยวกันเป็นเรื่องเดียวเอออย่างในในเรื่อง
อืม อืม อืม
Snatch เนี่ยมันเป็นเกี่ยวกับเรื่องเพชรครับเพชรหาย
อืม อืม
เพชรหายแต่คราวเนี้ยไอ้เพชรเพชรที่หายไปเนี่ยเขาก็ต้องมาหากันว่ามันไปอยู่ที่ไหนกันแน่ไอ้เนี่ยผมก็ชอบมากบทเขาแบบเท่มากก็คือเขาจะแบบมีปืนอันหนึ่งปืนโตเรียกพ่อหนุ่มปืนโต
อืม อ่า
<laughs> เรียกว่าพ่อหนุ่มปืนโตเว้ยแล้วซีนเนี่ยก็เป็นซีนที่แบบมันจะมีแก๊งคนทำด้วย
อืมอืมอ่าอ่าใช่ใช่
แก๊งคนทำที่ไปแอบ
สามตัว
เออสามคนนั้นน่ะที่จะไปปล้นใช่ป่ะ
อ่า
แล้วคราวนี้ก็มันประฉะกันเนี่ยกับไอ้ไอ้ฟันเงินน่ะผมจำชื่อไม่ได้มันฉะกัน
อืม อืม อืม
แล้วคราวนี้มันก็ชักปืนปลอมมา
อืม
ไอ้ฟันเงินก็บอกว่า
อ๋อ อ๋อ
โอ้นาย ปืนปลอมนายที่กำลังจ่ออยู่เฮ้ยเหี้ยแล้วมันรู้ได้ไงวะผมชอบตอนที่กล้องแม่งซูมไป
อืม เออ
เห็นว่าแม่งเขียนปืนปลอม
อืมอืม
อยู่ตรงปืนเลย
ปืนปลอม อืม
อะไรเงี้ยผมชอบแบบ sense ตลกที่เขาแบบพยายามจะใส่ให้ใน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 ความ
อ่า ใช่ใช่
ในความจริงจังอะ
อืม อืม
แต่มันทำเป็นตลกแทนอะไรเงี้ยผมชอบตรงนี้ครับสำหรับ
อืม อืม
Snatch ครับผม
ครับผม
ไปจะมาพูดถึงหนังจริงจังที่ไม่ตลกบ้างก็คือ The Game ฮะ
อ่า
ของ David Fincher
อืมอืมอืม
ซึ่งซึ่งผมคิดว่า The Game นี้ก็เป็นหนังเรื่องหนึ่งที่ทำให้ผมได้เปิดเปิดโลกเหมือนกัน
อืม
เพราะว่ามันทำให้ผมได้เอ่อได้รู้จักกับคำว่า perception เออผมรู้สึกว่าเดวิดฟินเชอร์น่าจะเป็นนักโฆษณามาก่อนนักทำโฆษณาตอนนี้เขาก็เลยน่าจะรู้เรื่องราวเกี่ยวกับว่าเออการรับรู้ของมนุษย์อะมันเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับเอออย่างเช่นใน
อืมอืม
The Game เนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับเศรษฐีคนหนึ่งที่เขาแบบ เหมือนเบื่อเซ็ง
อืม
ด้านมีน้องที่แบบเออหายหายหายไปนานแล้วก็แบบเออติดต่อกลับมาแล้วก็อยากจะเออให้ของขวัญวันเกิดก็เกิดเป็นนามบัตรนี่แหละมันนามบัตรที่ไปที่บริษัทที่รับจัดงานวันเกิด
อืม อืม อืม
ซึ่งมันเป็นแบบเขาเรียกแพ็กเกจงานวันเกิดที่แบบว่าไม่เหมือนใคร
อืม
เพราะว่าแต่ละคนจะได้รับเอ่อ experience ประสบการณ์จากการทำสิ่งนี้ต่างกันอะไรเงี้ยครับสิ่งที่ถูก
อืม อืม
setting อะครับ ในชีวิตเขาอะมันเกิดการ setting ขึ้นจากบริษัทนี้
อืม
ทำให้ดูเหมือนว่ามันเป็นชีวิตจริงที่เกิดขึ้น
เออ
แล้วการ setting เนี่ยมันเป็น setting สถานการณ์ไปเรื่อยๆ
เออ
เออเออเออใช่ setting สถานการณ์อ้าวแล้วตกลงอันไหนจริงไม่จริงจริงไม่จริงจริงไม่จริงอันเนี้ยผมชอบความจริงไม่จริงตรงนี้มากของ
เออใช่ใช่
The Game เฮ้ยผมยังไม่ได้เล่าเลยว่า The Game ทำให้ผมเปลี่ยนบอกอะมันทำให้ผม การกังขาในสิ่งต่างๆครับ
อืมเพราะหนังมันหลอกนะว่าเราไม่รู้อยู่ใน setting อยู่ในเกมหรืออยู่นอกเกม
ถูกต้องพี่ ใช่ มันก็เลยทำให้รู้สึกว่า เอ้ย มันตั้งคำถามให้เราได้รู้ว่าตกลงอะไรจริงมั่งไม่จริง แล้วคราวนี้พอมาดูในโลกของเราอะครับ อย่าลืมนะครับ
อืม
ในโลกของเราก็มีทั้งสื่อทั้ง propaganda ทั้งสิ่งต่างๆ
อืม
ที่อาจจะจริงหรือไม่จริงข้อมูลที่เป็น fact หรือไม่ใช่
อืม
fact อะไรเงี้ยครับ มันทำให้ผมได้เรียนรู้ที่จะมองโลกต่างๆ ให้
อ
เป็นมากขึ้นอะไรเงี้ยตั้งข้อสงสัย
ืม
ตั้งข้อสังเกตมากขึ้นครับพี่
ครับผม
ต่อไปเอ่อ No Country for Old Men
อืม
ผมงงมากเลย ผมงงมาก ตอนนั้นผมผมยังเด็กอยู่เลย ผมดูเรื่องนี้
อืม
ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมถึงเปิดหนังเรื่องนี้ดูตั้งสามรอบ
อืม
เออ หนังเรื่องหนึ่งจะมีความแบบสนุก หมายถึงแบบ ผมหมายถึงแบบ มันไม่ slow burn เหมือน
อืม
No Country for Old Men แต่ในขณะเดียวกันอ่ะ ในในการที่เขาเล่าเรื่องแบบเนิบๆช้าๆนั้นนะมันมีอะไรให้สังเกตหรือมีอะไรให้แบบระลึกตลอดเลย
อืม อืมอืมอืม
ดูดิทะเลทรายโล่งๆนู่นนี่นั่นแต่แบบเอ้ยทำไมพอดูมันเหมือนมีที่อะไรให้ดูอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ใช่ใช่ อืม
มันทำให้ผมรู้สึกแปลกมากที่เขาสามารถถ่ายทอดอารมณ์หนังที่ดูเหมือนไม่มีอะไรให้มันมี
อืม
อะไรขึ้นมาได้ ตอนไล่ล่า มันเป็นหนังที่ทำให้ผมรู้สึกว่ามันจริงมาก
อืม
มันจริงมากตอนไล่ล่าแบบผมต้องผมกลัวเขาถ่ายแต่ประตู ถ่ายแต่ประตูเลยนิ่งๆเลยแล้วให้เห็นแค่เงา
อืมอืมอืม
แล้วเสียงเสียงเท้าอ่ะตึก
เงาใต้ใต้ประตู
ตึกเออเงาใต้ประตูอ่ะแค่ตรงนั้นอ่ะไอ้เหี้ยแค่นี้มันน่ากลัวสัส
เออ คุกคามสุด
ใช่คุกคามสุดๆแล้วประเด็นคือมันมาหยุด
ๆอืม
แล้วมันก็หายแล้วมันก็ไปแล้วมันก็กลับมาแล้วสักพักหนึ่งก็เงียบแล้วก็พุก
มาต่อ อืม
ก่อนประตูเพิ่งทะลุเลยเออผมชือบแล้วไม่เอาแบบมันก็เริ่มเลยฉากไล่ล่า
อ ม อืม อ่าต่อไปเลยครับผม
ต่อไปเอานี้แล้วกัน Pirates of the Caribbean
อ่าภาคไหนครับ
ภาคหนึ่งครับภาคหนึ่งเพราะว่าตอนนั้นก็อันเนี้ยคือการที่ผมได้รับรู้เรื่องเนี้ยคล้ายๆกันคล้ายๆกับคนเล็กมันเทวดา
อืม อ
คือเพื่อนๆยืนืเข้าแถวกันอยู่พักหนึ่งเหมือนเดิมเลยคุณครูเดินมาเฮ้ยพวกเราคุยอะไรกันครูครับดู
ม อื ม
Pirates of the Caribbean อ๋อหนังเรื่องนี้ไอ้เหี้ย กลายว่าทุกคนชอบหนังเรื่องนี้ผมเลยรู้สึกว่าเออมันน่าจะมีพลังบางอย่างก็เลยไปดูฮะชอบแบบนักแสดงเลยเมื่อก่อนผมไม่ค่อยชื่นชอบนักแสดงคือเวลาดูหนังจะไม่จำไม่จำนักแสดงหนังเรื่องนี้เป็นหนังที่ทำให้ผมจำนักแสดงได้ครับ
อืมอืม จำ
ก็คือจอห์นนี่เดฟฮะแน่นอน
อ้าว
โอ้ไม่ใช่ออร์แลนโดบลูม เขาเขาแสดงได้ตลกอะครับในตัวละครที่เขาแสดงอะอะไรเงี้ยครับต่อให้มันจะมีความจริงจังหรือใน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 ซีนต่างๆในในตัวละครเนี่ยครับผม
อื ม อืม รู้สึกแปลกๆไหมว่าเออโจรสลัดมันที่เราภาพจำมันควรจะต้องแบบห้าวหาญแบบแมนแมนเดี๋ยวนี้มาทำตุ้งติ้ง
ใช่ ใช่นี่ไงเนี่ยคือผมรู้สึกว่าเขาอ่ะมีเอกลักษณ์ในการแสดง character นี้ออกมาต่อเลยครับหนังที่ทำให้เปลี่ยนชีวิตอีกเรื่องนึงนะครับก็คือ โฟร์ คิง
นะ
โฟร์ คิง แน่นอนครับเพราะว่าผมได้มีโอกาสได้เล่นในหนังเรื่องนั้นครับ
อ่าแล้วรู้สึกประทับใจอะไรกับตัวยาร์ดเด็กบ้านบ้างครับ
คือหลังจากหลังจากที่ผมได้เล่นมาทั้งทั้งสองภาคครับผมรู้สึกว่าญาติเป็นตัวละครที่ให้ความเป็นมนุษย์ ชัด
อืม
เออผมไม่ได้ผมไม่ได้หมายถึงว่าตัวอื่นไม่ไม่มีความเป็นมนุษย์ไม่หรือไม่ชัดนะมันมันชัดเพราะว่าเออหมายถึงตัวละครเนี่ยครับผมแค่เออ บริบทมันดูน่าสงสารที่สุดมั้งผมรู้สึกว่าแบบเขาอยู่ในสลัมด้วยตัวเขาก็แบบพยายามจะเอ่อดิ้นรนมีคนต้องดูแลอีกแปลกมากคือตัวละครเนี่ยตอนแรกที่ผมเล่นผมไม่รู้เลยว่าเขามีเขาเรียกอะไรครอบครัวอยู่ข้างหลัง
อืม อืม
ญาติต้องเจอกับอะไรอะไรเงี้ยครับผมมันเลยทำให้ผมรู้สึกแบบเอ่อ
อืม
ทัช กับตัวละครเอ่อกับตัว
อืม
โฟร์ คิง แล้ว กับตัวหนังทั้งหมดอะไรเงี้ยครับผม
อืมอ่ามีเรื่องเพิ่มเติมอีกไหมครับ
มีครับอ่ะอีกสักเรื่องแล้วกันครับคือผมพูดถึงเห็นที่พูดพูดถึงหนังไทยก่อนหน้านี้มี
ครับ
City of God ที่มาเป็นแบบแรงบันดาลใจของ โฟร์ คิง
อืม
ด้วยส่วนหนึ่งคราวนี้ผมอยากจะพูดถึงแรงบันดาลใจในการดูหนังไทยคือผมมาเป็นคนดูหนังนอกมาก่อนเพราะว่าพ่อผมเป็นคนต่างชาติงานอดิเรกในการดูหนังเขาเลยกลายเป็นหนังนอกซะส่วนใหญ่
อืม อืม อืม
คราวนี้มันมีหนังไทยที่ทำให้ผมอ่ะหันมาดูหนังไทยเชื่อเพื่อนคุยกันเรื่องหนังไทยรู้ป่ะเรื่องอะไรองค์บาก
อื
เออตอนนั้นน่ะเขาคุยกันเรื่ององค์บากว่ามันเป็นหนังที่แบบว่ามันมากเพราะว่าเราอ่ะหมายถึงหนังไทยเราได้มีการออกแอคชั่นกันเยอะนึกออกป่ะครับมันมันเป็นหนังไทยที่สื่อถึงความเป็นแอคชั่นแล้วในขณะเดียวกันก็มีซอฟต์พาวเวอร์ชัด
ม อ่า อืม อืม อืมอืม
อืมณตอนนั้นผมยังไม่รู้เลยว่าซอฟต์พาวเวอร์คืออะไร
อืม
แต่ผมรู้สึกว่าองค์บากเนี่ยมีซอฟต์พาวเวอร์ชัดอันเนี้ยมันมีมันเป็นกรณีคล้ายๆกับไพเรตเลยที่ผมมาชื่นชอบนักแสดงด้วยแล้วผมก็มาชื่นชอบพี่จาพนมด้วยเออในเรื่องของที่เขาแสดงความเป็นแอคชั่นในความเด็ดขาดอะเวลาเขาแสดงมันดูมั่นใจไปหมดเลยอะเขาแบบออกท่าออกทางมันดูแบบเฮ้อเฮ้อแบบมั่นใจหมดเลยผมชอบมาก
ชัดชัด อืม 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 อืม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  ครูก็ดูเรื่องนี้ได้ป่ะครับ
ครูก็ดูครับแต่ว่าแบบว่าครูน่าจะอยากจะฤาษีบทยาเด็กตอนนั้น
อ่ะมีเรื่องต่อไปป่ะครับ
จริงๆมันมีหลายเรื่องครับแต่ว่าคราวนี้มันเริ่มจะยากละ
อ่า
หมายถึงมันเป็นหนังที่แบบว่าคนน่าจะไม่รู้จักเลยอย่างอย่างเช่นยกตัวอย่าง The Odysseus Odysseus เนี่ยคือเป็นตัวละครหนึ่งครับที่เคยรบเคียงบ่าเคียงไหล่เอ่ออยู่ในสงครามทรอยสู้กับพวกทรอยแต่สู้อยู่ฝั่งสปาเอ่อฝั่งเอ่อสปาร์ตา
อืม
ซึ่งซึ่งโอดิซิอุสเนี่ยเป็นคนคิดม้าไม้ครับ
อืม
ม้าไม้เนี่ยที่เข้าไปอยู่ในกรุงทรอยเนี่ยคือคนอื่นเขากลับบ้านไปหมดแล้วเหลือแค่โอดิซิอุสคนเดียวที่กลับบ้านไม่ได้พี่เพราะว่าไปปากดีกับเทพโพไซดอนไว้
อ่า อ
ตอนที่แบบชนะศึกเห็นมันเนี่ยชนะทรอยแล้วเว้ยเย้
ืม
เป็นเป็นเพราะกูเนี่ยแหละที่ชนะได้คราวนี้โพไซดอนได้ยิน
อืม
โพไซดอนบอกเฮ้ยมึงใจเย็นดิไอแผนม้าไม้ของมึงอ่ะกูเป็นคนบอกอ่ะ
อืม
คราวนี้โพไซดอนก็เลยสั่งเฮ้ยถ้ามึงปากดีอย่างเงี้ยงั้นเดี๋ยวกูไม่ให้มึงกลับบ้านละให้มึงให้มึงล่องเรือออกไปเนี่ยให้มึงกลับบ้านช้าที่สุดเลยมันจะช้าสักแค่ไหนกันเชียว
อืม
ปรากฏว่าเขาใช้เวลาเดินทางสิบห้าปี
โอ
ในการก้ลับบ้านเพราะว่าตอน
ซึ่งระหว่างทางก็เจออะไรเยอะแยะ
ใช่ใช่ระหว่างทางเจอเจอยักษ์มั่งเจอแบบเกาะนั้นเกาะนี้มีไซเรนด้วยพวกเงือกที่แบบร้องเพลงแล้วทำให้แบบกะลาสีแบบเนี่ยครับตามตำนานกรีกคือมันก็จะมีแบบพวกปีศาจตามตำนานออกมาแล้วผมมาทัชตอนที่โอดิซุสถึงบ้าน
อืม อ่าอ่าอ่า อืม
เขาเหมือนสำนึกได้ว่าตัวเองแม่งแบบทะนงไง
อืมอืม
ตอนนั้นไปปากดีไว้นี่ไงกว่าจะได้กลับบ้านเมียแก่เมียไปมีผัวอื่นด้วยแต่มีสิ่งหนึ่งที่มันทัชก็คือหมาเขาจำเขาได้ไม่มีใครจำได้เลยเมียไปแต่งงานกับคนอื่นด้วย
อืม
แต่มีแค่หมาแบบมาดมกลิ่นแล้วก็จำจำโอดิซิอุสได้อะไรเงี้ยครับประมาณนี้
อ่า อ๋อเพราะตัวเอกก็ต้องแก่ลงไปด้วยเหมือนกัน
ใช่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 
อืมเรื่องสุดท้ายแล้วครับมา
มีอีกเหรอพี่
อ๋อมีอีกป่ะครับมีป่ะอ๋อไม่มีแล้ว
ไม่มีไม่มีไม่มี อะไรหมายถึงอะไรพี่เรื่องอะไร
อ๋อมีอีกสักเรื่องมา
ไม่มีครับ
โอเคครับรวบรวมหนังที่คุณบิ๊ก D Gerrard ประทับใจนะครับผมก็ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
โอเคครับ ขอบคุณครับขอบคุณครั บ